เมื่อมันก็ว่าเท้าเมื่อก็เด้อ ที่ฉันมาบอกที่ที่เขาเนาะเขาหายเขาไม่ชัวดีนะมัน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ไปไปเอ้ยป้าเอ้ย
เอฟซี บัดทุกคน
แพงป้าเด้ มึงว่าจัง
สบายดีตอนสวยของวันอังคาร ปาดเมื่อนี้มาครบหน้าครบตา ทีมงาน เท่าที่สาวนก ป้าเมาป้านวลป้าลี่สาวเขา สาวจอยแม่กิ่งป้าดำ
บางคนกะหัวหวงแห้งเห็ดคือผู้สาวนี่ได้
สองสี่หกแปด เก้า สองสี่หกแปดเก้าสิบ สิบคนเกี่ยวเข่าเมื่อนี้พี่น้อง สิบคน แต่ว่าอยู่เที่ยงก็มีอีหลานน้องบอสเคยเคยเถ่าพอดีเป็นสิบสาม ผู้ที่สิบสี่ยังไปตลาดพี่น้อง
ไปตลอด
ถีบ ผู้ไปซื้อของกินแม่นถีบ
แล้วมันจะเป็นโลๆเล่ๆ
จักสิไปโลโลเล่เล่อยู่ไซและน้องสาว บอกว่าจะไปหาซึ่งอยู่เด้อว่าพามาเด้อ เออคัดติดต่อบ่ได้แหละคัดเฮาเฮงแหละประสานมาเด้อว่า
มันจะไปยืนซึ่งอยู่ใช่แล้วบ่
มื้อนี้นะพี่น้องสาวแพงว่าบ่มีเงินจ้างเด้อว่าจ้างคนเกี่ยวข้าวก็เบิดเงินหกพันแล้วเนาะ อันจ้างคนน่ะบ่เบิดหลายเพอเพิ่นลึกเนาะพี่น้องเบิด สามพันกว่าเนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำกินกับเบิดสามพันกว่าเบิดหกพันกว่ากว่ามันบ่หลายปานใดพี่น้องหกพันหนึ่งร้อยนี่แหละ
ไหลงัว ไหลงัวไปแน่มันมาใกล้เลย
ก็เลยว่าไผอยากไปซอยละไปเด้อบ่ได้มีเงินจ้างได้บาทนี้เบิดตั้งว่าหกพันกว่าแล้วว่ะ
เลิกงัวไปแน่
เออ เออเออเพิ่นได้ก็เออสิไปดอกอืม
สบายดี
สิไปดอกว่าซะ
เออฮักก้อนให้จะเข้าห้องน้ำกันเลย
ไปก็ได้ โอ้สาวจ่อยไปไล่งัวพี่น้องเอ้ยเขาปล่อยงัวปล่อยควายแล้วผู้
โอ้ยชื่นใจได้มาเจอหก
ผู้ยังบ่แล้วก็ คือสิยังบ่หลายดอกเนาะ ยังดำคนสองคนอยู่จากบ้านเฮานะ หรือว่าแล้วเบิดแล้วบ่
แล้ว
แล้วเบิดแล้วเหลือแต่ปั้นแม่นบ่ไผก็ได้
แมน คนนั้นก็จะปัน
เออ
เด้ เอาเสียมมาไงลูก เอาเสียมมาแน่ เอาเสียมมาลูกเอาเสียมมาเอามาเห็นยังเห็นเสียมน่ะ
แมงมันพี่น้องเอ้ยแมงมันตักแตน ละไผ่นี่ได้หลาย ไผ่บ่ได้เพิ่นก็ได้ผู้เดียว ผู้ ดอกพัก หญ้าพี่หมอบเต็มคะนา
ก็ไปโหลดมันอยากอ่อนก็อ่อนมันไปออกโหลด
มันไปออกอยู่โหลด โอ้
เอาที่น้ำก่อนชุกบ่ชุก
อ้าว มีแต่ผู้มาซอยก็ขอขอบอกขอบใจเนาะผ่านทั้งสองซับแพงเดี๋ยวแหละขอบใจหลายๆเด้อผู้มาซอย เมื่อนี้งานเกี่ยวเขางาน ลงแขกเนาะ <laughs> ว่าได้มีการจ้างเนาะมีแต่พากันซื้ออยู่ซื้อกินสู่กันกิน
น้องตี้ผมน้องตี้
โอ้มันยังห่วงเมียอยู่เนาะบักละ
พาร้านยางมาตามให้หัวลาดนี่ประสัน เพิ่นเว้าเว้าดู
อ้า
ไม่เมียกะหัวผัวห่วงแห่งเห็ดผู้สาวแล้วจ้ะ
ปะเท้าดูพี่น้องเอ้ยได้เมียเพราะว่ามาห่วงเมียบาทนี่
แล้วผู้เฒ่าบ่เคยมีเมียเป็นนั่นแหละ
ปาลี่ยังมาถือใจผัวห่วง
ถือใจแล้ว หายสั้นแล้วเขาแล้วมาห่วงอยากหายแล้ว
อยากหายซ้ำแล้ว
ผมมันเป็นสิไปพี่สัง
เล่นแต่น้ำยามันเบิ่ง
เห่าอะไรยังมาห่วงอยู่ ห่วงเมีย
เว้ย
เออมันเป็นน้ำบ้านน้ำเมืองบ่เป็นว่าสิไปผู้เดียว
ว่าเลย
เออ
ว่ามีของดีบ่จ้าควรจะห่วง
ย่างของดีน่ะบาด
ของดีน้ำปลาลี่อะไร
เราก็บ่จ้า
ของดีในโตปารีสนั่นแหละได้ในแล้วเอาผัวผู้บ่าวเถา
หนา
<laughs> แม่กิ่งเล่าจากมาอยากหาย
ปาลี่มีเสน่ห์บ่จ้าผัวจึงห่วง
หายหายล้านชายวะ
คือป้าเมานี่ คือป้าเมานี่โอ้ยบ่มีไผห่วง
แม่สิได้ขามานอนอยู่เพื่อนผู้เดียว แค่ที่มันบ้า กระยามันแล้ว
ปารีอยากหายแห้งพี่น้องสิไล่ลักบ่าวข่อยไปนอนผูข้างพี่ประสาผู้ว่า นอนเฮือนละผู้ว่า
หมักหายลาย อ่อยเอากอดเอากันยัง
มา
แม่นบ่ โอ้ยดอก เออเอาสันว่าอย่าเมา
อ่อยเอากอดเอากันยังผิกอยู่
เอออยากให้เพิ่นอารมณ์นี้อยากให้บ่บ่อยากให้เพิ่นให้ เพิ่นแห่ก็ให้ซ้ำพุดปัดลูกนี้ซ้ำ
แปลว่าเพื่อนร้อยเล่มเกียนไม่อยู่แล้ว ยิมันยาหญิงก็เอาไม่อยู่
อ่า ระบาดนี่สิบ่แรงใส่มานอนผู้โลดมาแรง
ไม่เมื่อแรงกะเหตุกอดอีกที
เฮ้ย
เจ้าว่าใจอ่อน
ลองกอดบุกจักสามข้างได้ คันสามยัง
<laughs> ว่าซะ
คันสามยังบ่ผ่านอะไรไปขางภาษาโลก บอกว่าล้านบอก
เออ เอาแบบนั้นบ่
เออ
ฝ่านวลกระหนังหัวควัน
เอาสามง้อง้อสามเถื่อก่อน
ง้อแต่เดียวมันบ่ขาดแล้วเนาะ
กอดยังบ่สำเร็จก็หอมแก้มพร้อมอีก
อ้าวระวังเด้อบัด
ฟังดู
บัดเล่าตื่นเต้นขึ้นมาเอาหนวดมาถูสิหนาเป็นป่านขึ้นมาเด้อบาดนี่ เนี่ยจากหัวปาลีซ้อนเด้เอามือกอดกันยังผืดนี้วะนะ
เอออยากผิดนี่อย่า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 ไปอย่าไปเออว่าอีกแล้ว
บ่แม่นบ่ฮะบ่แม่นบ่ยอมบ่ฮะปะลี
ไปบอก
แท้กระจายอ่อนอยู่บ่จ้าหาเห็ดคือฮะ
จักแล้
อืม
ยังหนาบูดหนาบึ้งอยู่ในเสานี่ก็ได้
<laughs>
งอกับเมื่อเฮือน
ถ้าดูว่างปาลีพี่น้อง
เอองอเมียว่าน้ำกับโบปาก
ก็ออกแล้วเกินแล้ว
งองอน
เป็นหยังจะง้อเอา
เฮ้ยไผมีโมเมนต์นี่บ้างเฮ้ย
งอว่าเมียไปนั่นแหละ
โมเมนต์นี้เราไม่มีเลยนะ เบิดแล้วบ่
ไปก็แม่นเห็นบ้านกินน่ะก็ที่มีไผ ก็เขาไม่ทำเม สาวแต่โตน่ะก็เลยเนาะ นะคะ
เพิ่นให้เพิ่นว่าเมียเพิ่นไปประจักทางมา เมื่อวานนี่พี่น้องงานกินเลี้ยง
มาก็บ่เทิงเองก็ได้เขาไปพ่อนนักบ่บันฟันนะเขา
นั่นแหละ
นั่นพ่อก็พ่อก็บ่บ้านบ้าน
<laughs>
พอบ้านพอบ้านน้องหนกเอาอบไปพ่อนั่นได้ค่ะ
น่า
พ่อนพ่อพ่อพ่อก็พอบ้านบาดคนคนหูเฮ็ดเต้า เล่นของสูงอีก
มื้อเช้าดิป้าเมาจากว่าหัวเตอเติร์เตอเติร์ปารีมื้อเช้าก่อนสิถาม
ถามยัง
นางนางระบามึงไปไสจักไปตายทางใดแล้ว <laughs> ไปไสจ้ะปู่ข้างปราสาทผัว <laughs> ป้าเมาจากว่าหัวเตอเติร์เตอเติร์
ยินบ่บอกมันก็ มึงตายกูเอาไปดอกมึงมีภาษามึงเขามึงตายเฮือนมึงก็กลัว
อ้าวมันก็เอาแม่กิ่งขึ้นคือกัน กิ่งเขาขางเพื่อนกัน
<laughs> เออมาเพิ่มอีกแล้วคนหนึ่งน้องทีบ เพิ่นหากันมาแต่ตลาดพี่น้องให้เป็นให้เพิ่นไปทำเป็นธุระให้ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ เมื่อนี้เกี่ยวข้าวหน้าวานพี่น้องเอ้ย กำลังเว่ากันกับบอกกับตันว่าสิได้สองสอบ <laughs> เออสามสอบ แต่เอ้ยนวลว่าต้องได้หาสอบแน่นอน โตได้ให้เท้า หาบ่ โอ้ ถ้าได้หาก็ มันกับโบเสียกับการลงทุนแล้วด้วย กับสามนี่เบิดเลยนะเฮ้ยซ้ำซื้อเขาวกิน
มันก็ยังได้กำไรอยู่
อืม ป้าอากาศเมื่อนี้เย็นดีอะไร พากันอันเกี่ยวเขาวแล้วก็สิพากันขึ้นเป็นหมู่เป็นนี่แหละเป็นหมู่เป็นผู้อักนี่แหล้วเนาะพี่น้องขึ้นไปเห็ดกับเขาวกับน้ำสู่กันกิน เมื่อนี้บ่ได้ขึ้นไปเห็ดกินอันผู้เดียวดอกสิขึ้นไปเห็ดกันเป็นทีมเมื่อนี้ สาวแพงซื้อข้าวปุ้นมาเลี้ยง ทีมงานเมื่อนี้
จะไปเก็บถุงมือไปมาเลย
จะไปเก็บสบมือไว้มา <laughs> เพื่อได้กับข่าวได้ครบบ่อตัวจุดไป
โขกผักกระชายขึ้นได้น้อยเดียวหนึ่ง
เออ เออน้อยกระยามันใส่เพราะมันหอม
เขาถามแหละอันที่ฟันกันเลยจะไปอยากห้องไปอยากคายเลย
<laughs>
เอออันนางเพิ่นนางเรียนโทรศัพท์อยู่นะ ว่าสิไปซื้อหันมาก็มีอยู่หานเดียวฮะ
กระซ้ายนะมันแพง
ตลาดบ่มีมีแต่หานเพิ่นน่ะ
อืม
โอ๊ยเราก็เลยเอาค่ะ ทั้งเหี่ยวอะหยอดอยู่
เหี่ยวเหี่ยวแล้วเฮ้ยเพื่อสิได้ขายกระซ้ายมันขายบ่ดีเด้ นอกจากผู้อัน มักจังซื้อมาเฮ็ด เจ้าแข้งก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเดือนสิบสองพี่น้องออกใหม่สองคำนี่จังหวะย่ามเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ย สองนางจอยสองมือนี่
เออสอง
เออสองคำมือนี่เจ้าจะเสี่ยง
ลงใส่บาตรจะมาซื้อ
เออ นี่จังหวะเนาะเนาะถีบเนาะย่ามเกี่ยวเข่านะย่ามนี่เนาะเห็นบ่บรรยากาศมันเห็นบ่ บรรยากาศอากาศพี่น้องเอ้ย ลมโวยโวยหาบเข่ากับโต๊ะข้างหน้านี่เห็นบ่ โอ้ยคักอะไร นี่แหละ เออ เหลือทงสุดท้ายก็เลยลงแขก <laughs> ลงแขกพี่น้องเอ้ย ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะเบิร์ดสุขูสุคนมาสอยสาวแพงมานี่บ่ได้จ้างได้บ้านดอกพี่น้องน้ำใจล้วนๆอันนี้เนาะ
ต้นนี่นี่นะ
หืม
เอาตัวใหญ่
มือได้ ไปว่าวเดือนหน้าผู้นั่งจอย
มื้อแรกนี่มันดงนี่เว้ย
โอ้ยมาเถียงอยู่
ไอ้ขาว
จ้างในก็สิมีแต่สาวจอยเนาะพี่น้องเพราะว่าทางเอื้อยผัดจ่ายเงินไว้แต่ผู้เนาะก็ยังบ่เบิด ยังอีกสองมื้อครึ่งเนาะแรงงานเพิ่นคัดเพิ่นมาเมื่อนี้ก็ คันมาแล้วก็เหลือให้เพิ่นใส่เลยเนาะเนาะตัวส่วนที่เหลือ คันสิเหลือก็เหลือสามร้อยบาทเนาะเหลือค่าแห้ง ก็ไว้ให้เพิ่นใส่เลยขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางเอื้อยผัดเนาะ แล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง รอชมคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี